อ่ามาพบกับช่องศิลป์เกษตรอีกแล้วนะครับ วันนี้ เอาอาหารให้หมูแต่เช้าเนาะ วันนี้ได้แต่ลำให้โอ้โหหมดแล้วหมดแล้วลูก
หมดแล้วหิวไม่วันตอนนี้ไม่ได้กินลำเดียวกินแต่ผักบุ้งเอากินแต่ข้าวโพดกันเหรอ
เฮงๆรวยๆ เมื่อวานเอา เมื่อวานเอาข้าวโพดลำข้าวโพดมาให้ เออกินกันเกลี้ยงเลย โอ้โหเฮงๆโอ้ขนเยอะมากเลยเนี่ย หน้าหนาวนะครับหน้าหนาวเดี๋ยวจะวันนี้จะเอาฟางมากองไว้ให้มุดหน่อย พอได้ได้ฟางมาแล้วนะครับ เฮง เออ เออ เออน้องทำอะไรนะ
กินมีแค่นั้นแหละกินไปก่อนลำเนี่ยลูก
เออ เออ พอดีได้ลำจากโรงสีใหญ่มามันจะ ลำหยาบหน่อยเนาะมันก็เลย หมูไม่ค่อยชอบนี่พ่อพันธุ์ใหญ่เราเนี่ยเออสำลิดพ่อสำลิด
อะไรเอง
โอ้ยถุงทอง ถุงทองโดนแย่งด้วยล่ะ เออโดนแย่งอาหารเนี่ยโอ้ท้องแก่เนี่ยมีท้องสาวนะ
อ้ากินไม่ได้ถุงแล้วลูก
ท้องสาวท้องแก่โดนเขาแย่ง เนี่ยไอ้พวกตัวใหญ่เนี่ยนะยังไม่ได้กั้นคอก
เอ้าทำไมถุงทองออกมาแล้วน่ะ
เวลา เออมันเป็นนั่นแหละมันเข้าไปแย่งเขาเนี่ย
วิโจ๊กก็ออกมาเลย
นั่นนะ ไอ้พวกแม่ไม้ก็มุดไปมุดมาครับเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้กั้นคอกให้เขาเดี๋ยววันนี้จะจัดการให้ นะครับ เนี่ยพอเข้าไปเขาเข้าไปแย่งไอ้พวกตัวผู้ <laughs> ดูดิ เออเดี๋ยวกั้นแยกตัว แม่แม่มารไว้ให้ ท้องเริ่มแก่แล้วนะครับผมก็เพิ่งได้เข้ามาบ้านก็เดี๋ยวจะจัดการให้นะ โอ้มันต้องแยกอาหารไว้ให้เป็นส่วนเป็นส่วนถุงทอง ถุงทองท้องแก่ นู่นในสำลิดมีสำลิดวิ่งว่อนเลยนะสำลิด มีถุง ถุงเงิน ถุงเงินนี่เชื่องแต่ว่าพอมีลูกเลยดุนะ
ถุงทองถุงทองถุงทอง
มีลูกนี่เข้าใกล้ไม่ได้
ถุงทองหาแม่เลยถุงทอง
นะครับเจ้าของก็เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ
ถุงทองมานี่มาเร็วๆเร็วๆถุงทองมา
มือ
ถุงทอง
มือไม้ต้องระวัง
ถุงทองมานี่
เขางับเลยนะครับเขาดุเขาห่วงลูกนะครับ
ถุงทองมาหาแม่มาเร็วเร็วเร็วมาถุงทองมาลูกมา
ถุงทองถุงทองไปไปกินกับแม่
มามาหาแม่เข้ามาข้างในเร็ว มาเร็ว
กินแม่ฝั่งนู้นไปถุงทองไป
ถุงทองมาลูกมาถุงทองมานี่ลูกเข้ามาเข้าหาแม่
รู้ชื่อนะรู้
กินอันไหนแม่มึงอ่ะถุงทองมานี่ถุงทองมา
รู้ชื่อเดี๋ยวบอกชื่อเขาจะรู้นะครับไปมุดเข้าไปลูก
ถุงทองมาเร็วๆลูก
มุดไปมุดไปถุงทอง
ถุงทองมาเข้ามา ถุงทองมาเร็วๆเข้ามาลูกมาเดี๋ยวแม่จูงให้มาเข้ามา
เออไปไป เออมันโดนโดนพวกตัวใหญ่เขาแย่งนะ
เดี๋ยวเรียกกำไรจะโดนนะ
<laughs> ไปดูหมูน้อยกัน ไปดูอ้าวมีเป็ดด้วยนะ เป็ดลูกสาวลูกชายเอามาเลี้ยงให้เป็นตัวผู้ทั้งคู่เลยเนี่ยเลี้ยงมันคู่กันนะครับเอามาจากตลาดนัด เออ ไปดูตัวน้อยๆกันที่ โอ้ย <laughs> ดันมันอย่างนี้เลยนะ รวย เอาเลยเอามาให้อีกหน่อยหน่อยสิเนี่ยดูมันดันดันจน
เมื่อวานไม่ได้กินลำกัน้
เอ ยดันจนไปนี่เลยหงายขึ้นมาอย่างนี้เลยเนี่ย รวย รวยไม่อิ่ม
หมดแค่นี้เหรอลำอ่ะ
นู่นเราใส่ไปในสองถัง รวยไม่อิ่มเลยลูกรวยปุ่นไปเอากับแม่ไปเอากับแม่ ไปเอากับแม่ไปเอาไปเอากับแม่ ไอ้เฮงก็ไม่อิ่มเลยเฮง
อืม
เฮงก็ไม่อิ่ม
แห้งนี่แห้งลูก
เออ
แห้งตรงนี้ แห้งลูกอ่ะแม่ใส่ถุงให้
อืม ให้ลำให้ลำเดี๋ยวนี้ต้องให้แบบนี้แหละเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะผสมแล้วก็เทให้ เดี๋ยวนี้ให้แบบนี้เขาจะ
ล้างหน้าที่มึงมีแต่ลำเนี่ย
มันมันจะทันมันกว่า <laughs> เอาฉีดล้างหน้าให้ด้วย ฉีดล้างหน้าให้ด้วยผงลำเต็ม
พี่เอาเฮงไม่ใส่น้ำให้เอาเฮงมา
นี่ ไอ้พวกนั้นก็กวนไงแล้วนู่นนะ <laughs> เลี้ยงเราก็ผูกผูกพันเนาะ ตัวเล็ก ตัวเล็กมีอะไรกินบ้างเนี่ย โอ้ลุยกันใหญ่เลยปุ๊บโอ้หวงหวงหวงไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหวงนี่หวงเขาเนี่ย
อีกำไรนี่เผลอไม่ได้เราเผลอแล้วก็กัดอีตัวนี้เนาะ
ตัวเล็กกว่าเขา อันนี้จะเป็นเลือดสูงนะน้องไอ้จ่อยเมื่อก่อนมันจะตัวเล็กกว่าเขาเล็กที่จ่อยจ่อย ตัวนี้มันจะเท่าเขาแล้วนะ นะ หมู หมูเลือดสูงเลยนะครับเลือดสูงสูงเลือดร้อยนะครับเขาจะโตช้า เกิดมาพร้อมกันเนี่ย สี่ห้าเดือนแรกมันจะตัวเล็กกว่าเขานะพอหกเจ็ดเดือนแปดเดือนเข้ามานะมันจะเริ่มซัดแซงขึ้นมา
ถุงทองมาแม่ถุงทองมาเดี๋ยวกูจะตีเธอถุงทองนี่ลูกมา
นะพอปีสองปีนะครับ หมูปีสองปีมันจะตัวใหญ่
ถุงทองมากินเร็วๆมาถุงทองมาเข้ามาเลยถุงทองเข้ามา
จะตัวใหญ่แล้วก็อายุยืนอย่างนี้นะครับ
ถุงทองมา
หูเขาแนบ วันนี้จะหูกลางหน่อยนะหูใหญ่หูกลาง
ถุงทองมานี่เลยถุงทอง
ตัวนี้จะหูแนบนะครับ
ถุงทอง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 มานี่
นะครับ แล้วเรื่องของราคาหมูบางคนไม่เข้าใจเนาะมาซื้อหมูเราบางคนไม่เข้าใจ
มาเร็วถุงทอง ถุงทองมานี่
<coughs> หมูที่หย่านมใหม่ๆเนี่ยนะครับราคาก็ต้อง
ถุงทองมาทางนี้เร็วๆ
หกเจ็ดแปดร้อยนะหกหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับไม่ไม่เกินระยะนี้นะครับ
มาเร็วถุงทอง
อยู่ที่ขนาดอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมูแล้วก็ที่เราคุยกันนะครับ หลังจากหย่านมไปแล้วสองสามเดือน นะฮะ หมูสามเดือนมันก็ต้องราคาเก้าร้อยถึงพันนะครับ สี่เดือนขึ้นไปเนี่ยก็ต้องพันกว่าโดยเฉพาะตัวเมียก็ต้องหลักพันกว่าอยู่แล้วเพราะเราขายเป็นเป็นแม่พันธุ์นะครับ สำหรับสี่เดือนกว่าๆหมูตัวผู้เขาก็เอาไป ไปชำแหละเนาะไปหั่นไปอะไรกันมันก็อยู่ในราคาพันกว่าบางคน บางคนมาคุยกับเราบอกว่า ไปซื้อจากฟาร์มนู้นฟาร์มนี้มาราคาเจ็ดร้อยแปดร้อยเองทำไมที่นี่ถึงเป็นพัน
กินแล้วถุงทองกินข้าว
นะเราก็บอกเหตุผลไป
แม่แค่หันกระเดือก
นะฮะ เราก็ถึงจะเข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจนะ แล้วเอาไปเทียบเส หมูน้อยเนี่ยหมูขนาดนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นหมู หมูขาวอ่ะ ก็ต้องสองพันใช่ไหมสองพันกว่าสองพันสองเนี่ยช่วงราคาขึ้นนะนะ ตอนนั้นเราก็ขายพันห้านะใช่ไหม ขายพันห้าก็ยังถูกอยู่นะจริงแล้วบางคนเขาก็เลี้ยงมากนะครับที่ที่ไม่เคยกินหมูไม่เคยซื้อหมูเรื่องราคานี้นะ มันอยู่ที่ขนาดเวลาของเดือนเวลาของ การ หย่านมด้วยนะฮะบางคนเขาไม่เข้าใจแต่คนเข้าใจเขาก็ซื้อซื้อง่ายด้วยนะครับ บางคนเขาก็แย่งกันด้วยซ้ำนะราคาพันกว่าบาทราคาหมูสี่เดือนนะ ตัวนี้ก็แปดโลเจ็ดโลแปดโลนะเนี่ยเลือดสูงก็จะประมาณ ห้าหกโลนะครับห้าหกโล แต่ชุดนี้ก็จองหมดแล้วแหละเหลือสี่ตัวนะครับจองก็จองไปเลี้ยงนะมีมันเหลือตัวเมียสองตัว ตัวผู้ตัวผู้ตัวนี้ลูกชายห่วงมากลูกชาย ลูกชายชอบมันเชื่องนะครับเมื่อก่อนแคะมาก <coughs> นะจับไม่ได้ แต่พอ พอรู้สึกว่าคุ้นชินกับคนนะครับเราให้ความใกล้ชิดมันก็ คุ้นชินจับอุ้มเล่นได้นะอุ้มไปข้างนอกก็ไม่หนีนะอุ้มไปเล่นข้างนอกนอกบ้าน ก็ไม่หนีไม่ร้องเมื่อก่อนเป็นตัวเล็กๆกันร้องกิ๊กกิ๊กกิ๊กนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะ ทำการทำคอกกั้น แม่ลูกอ่อนโอ้แม่แม่มาร แม่มารหมูท้องแก่นะครับอากาศช่วงนี้หนาวก็จะเอาฟางมาไว้ให้เขานะเมื่อกลางคืนเขาจะมุดเข้าไป มาหากลางคืนมองไม่เห็นนะตัวเล็กๆเนี่ยนะครับเพราะมุดเข้าไปใต้ฟางหมดนะ เขาก็อาศัยแบบ เอ่อกลางคืนควรจะมีนะพวกหมูน้อยเนี่ยนะครับควรจะหาฟางมาให้เขาบางบางตัวมันช็อกนะอากาศเย็นๆมากๆมันเขาช็อกตายก็มีนะครับ ส่วนตัวใหญ่ก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่ามีฟางไหมก็ดีนะฮะ เนี่ย เอ่อหน้าหนาวนี่มัน <coughs> ดีหน่อย หน้าหนาวหน้าแล้งเนี่ย <coughs> มันไม่มีปัญหา <coughs> มันจะไม่มีปัญหาเรื่อง <coughs> ไม่มีปัญหาเรื่องพื้นแฉะนะอย่างเงี้ยถ้าฝนมาพื้นแฉะหมดเดี๋ยวนี้ปีนี้ก็จะเดี๋ยวจะ กั้นแนวกั้นแนวตรงเนี้ยมันฝนมัน น้ำมันไหลมาจากข้างบนนะครับไหลมา ไหลมาก็แล้วก็เข้าไปในคอกหมู เดี๋ยวจะเอาอิฐบล็อกกั้นเป็นแนวเนี่ยนะครับกั้นไม่ให้น้ำมันเข้าแล้วก็เพิ่ม เพิ่มปริมาณแกลบขึ้นถ้าเพิ่มดินขึ้นให้ให้สูงขึ้นเพราะว่าหลังคาก็พร้อมแล้วนะครับ หลังคาหมูให้เต็มแล้ว ก็ต้องดูแลเขานะครับดูแลเขา เลี้ยง เลี้ยง ให้เป็นเศรษฐกิจก็ ก็ต้องให้เขามีความสุขด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะหาแต่รายได้อย่างเดียวนะครับให้เขามีความสุขเขาอยู่กับเราก็มีความสุขด้วย โดยเฉพาะพ่อแม่พันธุ์นะครับ เขาต้องอยู่กับเราอีกนานเพราะว่าเราเลี้ยงหมูป่าเนี่ย เลี้ยงขายลูกนะ พ่อแม่พันธุ์เขาก็จะอยู่กับเราอีกนานเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเนี้ย ต้องให้เขาเชื่องกับเรานะครับให้เขาเชื่องกับเราให้เขาเล่นกับเราได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาดุเราเข้าใกล้ก็ไม่ได้เวลาจะดูแลเวลาจะเนี่ยทำความสะอาดคอก เอาขี้เขาไปขายไปใช้ประโยชน์เนี่ยมันก็เข้าไปก็ลำบาก ดังนั้นเราเข้าไปเราเล่นกับเขาได้ <coughs> ส่วนลูกเขาก็ เราก็คัดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือแยกขาย นะครับก็จะทำให้มันมีความสะดวกเพราะฉะนั้นพวกนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยต้องต้องเชื่องต้องอยู่กับเรา นะเราต้องไว้ใจเรานะครับ ในถุงทองนะถุงทองมีท้องสาวนะครับ ภายในเดือนนี้แหละจะคลอดท้องโยแล้วนะครับ โอเคนะช่องศิลป์ เกษตรนะครับมาเล่าให้ฟังวันนี้ เรื่องหมูป่า นะไม่รู้ว่าเอ้ยไม่ใช่ ถุงถุงทองถุงทองถุงทองลูก เขาไปแย่งไอ้สำเร็จสำเร็จสำเร็จไปแย่งเขา มันชอบไปแย่งหมู ไม่ใช่ ถุงเงินโดนมันแย่งเราอิ่มไหมเนี่ยน่ะอืม เข้าไปแย่งกันโน่นนั่น นั่นตัวเล็กก็จะโดนตัวใหญ่แย่งนะเออดู <coughs> นะครับมีคอกนะครับ เกษตรกรที่จะที่จะเลี้ยงหมูนะเลี้ยง หมูป่าผมแนะนำให้ทำเป็นพื้นดินอย่างนี้แหละแต่ยกคอกให้สูงหน่อยหรือจะทำเป็นเป็นคอกแบบ หมูหลุมก็ดีนะนะครับเราจะได้คัด คัดมูลเขาไปไว้ขายได้นะครับ นี่โอ้ยดุดไปกินกันใหญ่เลย ดุดกินกันใหญ่เลยไก่มากินด้วย ไก่เนี่ยอันตรายช่วงช่วงเขา มีลูกน้อยนะครับเข้ามาใกล้นี่ตายหมดนะครับแต่ช่วงนี้มันก็เข้ากินได้เขาก็ใจใจเย็น แต่ถ้ามีลูกน้อยเนี่ยไก่เข้าใกล้ไม่ได้คนก็เข้าใกล้ยังไม่ได้เลยนะถ้ามีลูกน้อยนะครับ อืมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องศิลป์ เกษตร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องเล็กๆเราหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ